ณเดชน์ฉลองวันเกิดควงแขนว่าที่ภรรยาญาญ่าทานข้าวพร้อมหน้าสองครอบครัว เป็นอีกหนึ่งปีที่อบอุ่นมากๆจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะกับการจัดเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิด สามสิบสาม ปีในค่ำคืนที่ผ่านมา โดยณเดชน์นั้นได้ควงแขนว่าที่ภรรยาคนสวยญาญ่า อุรัสยาและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนั้นมาทานอาหารดินเนอร์สุดหรูพร้อมดื่มด่ำบรรยากาศสวยๆใจกลางเมืองที่มองลงมาแล้วเห็นตึกสูงๆเรียงรายเต็มไปหมด ซึ่งทางด้านญาญ่านั้นก็ได้โพสต์ภาพความอบอุ่นในครั้งนี้ทางอวยพรหนุ่มณเดชน์ไว้อย่างหวานเจี๊ยบอีกด้วยว่า Sweet Celebratory Din Din Celebrating Kugimiya We Love You งานนี้แฟนๆนั้นก็เข้ามากดไลค์และก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มณเดชน์กันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้ก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยค่ะว่าเป็นภาพที่น่ารักและก็อบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ ที่ได้เห็นณเดชน์อยู่รายล้อมไปด้วยคนที่รักแบบไม่มีข้อแม้ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะหนุ่มณเดชน์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ